สวัสดีครับ อาหารเย็นเชฟพลวันนี้ ปลานิลอบเกลือ ปลานิลอบเกลือนี่ก็ทำง่ายๆนะครับ ใส่กระทะลงไปนะครับเติมเกลือ แล้วก็เอาปลาลงไปนะครับ ยัดข่าตะไคร้ลงในท้องปลาด้วยนะครับแล้วก็ เอาเกลือปุนะครับให้เต็มเลยนะครับ แล้วก็ปิดฝา ใช้เวลาอบประมาณยี่สิบนาทีนะครับ สำหรับ น้ำจิ้มก็เป็นน้ำจิ้มพริกเกลือนะครับ กระเทียมนะครับ พริกจินดาแดงโขลกให้เข้ากันนะครับ เติมมะนาวน้ำปลาผงชูรส ใส่ถั่วตัดลงไปนะครับ น้ำจิ้มจะได้ กลมกล่อม ฝีมือเมีย แล้วก็ มีขนมจีนด้วยนะครับ แล้วก็ผักครึ่งไร่ นะฮะ ดูก่อนนะครับ อ้าว เชฟพลนะครับไม่คุยเยอะนะครับแดกเลย อีหนูมาดูปลาหน่อยใกล้ใกล้ใกล้ๆโอ้โห เนื้อปลาที่เปิดออกมานะฮะ เนื้อขาวๆ แล้วก็ใช้ช้อนนะครับ เสียบเข้าไป อ่ะ คำแรก เนื้อปลาล้วนๆก่อนนะครับแล้วก็น้ำจิ้มรสเด็ด <laughs> ดูสิมันจะเป็นอย่างไร อือหือ เนื้อปลานี่หวานมากเลยนะครับ ปลาสดๆนะครับปลานิลตัวใหญ่นะครับ อร่อย สบาย กินแบบเมี่ยงเลยนะฮะอันนี้ขนมจีนนะครับ ใส่ขนมจีนลงไป เน่เน่เน่ เนื้อปลา ลงไป นี่ น้ำจิ้มน้ำจิ้ม แล้วก็ ยัด อือหือ รสชาติดีเลยนะ ปลาเนี่ยไม่มีความเค็มนะครับ เกลือก็เกลือบ้านๆนะครับ แต่ขนมจีนนี่ติดมือ มาพี่หนู เอามาดูใกล้ๆดิ ปลานิลตัวใหญ่เนี่ย นี่เห็นไหม เนื้อขาวๆ อวบๆเลยนะฮะ นี่นี่ เห็นเห็น แล้วก็ น้ำจิ้มอ่า รสชาติดีนะ เหมือนเดิม ขนมจีน เนื้อปลา นี่นี่ แล้วก็น้ำจิ้มนี่ มาดูที่หนู อืมมา อืม อร่อยมากเลยนะ ปลาเนื้อหวาน ตามด้วยโหระพา อืม นี่นี่ เนื้อเลย กระดูกไม่เอา ติดคอ <laughs> เออ กินลงไป เป็นอาหารลดน้ำหนักอย่างดีเลยนะครับ ตามด้วยผัก ผักเป็นครึ่งไร่เลย อร่อย ยัดตะไคร้ลงไปนะครับ มีกลิ่นหอม นี่ เนื้อปลาล้วนๆเลย อืม